สวัสดีค่ะ พบกับพี่เมย์ได้ในช่วง Happy Books ช่วงที่จะมาแนะนำหนังสือดีๆ ที่อ่านแล้ว happy มีความสุขค่ะ ถ้าเราพูดถึงหนังสือธรรมะ เราก็มักจะนึกถึงหนังสือที่มีตัวอักษรเยอะๆ เห็นแล้วไม่อยากจะอ่าน อยากจะถอนตัว แต่หนังสือที่พี่เมย์จะนำมาฝากในวันนี้จะทำให้น้องๆเปลี่ยนความคิดไปได้เยอะเลยค่ะ กับหนังสือเล่มนี้ หลวงพี่แตงโม เขียนโดยประชาคำสาธิต ภาพโดยสุเมธธรรมสิทธิ์บูรณ์ สำนักพิมพ์จ้ำอ้าว หลวงพี่แตงโมเป็นหนังสือที่มีรูปสวยอ่านสนุก ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยความตั้งใจเพื่อที่จะให้ผู้อ่านรู้สึกสนุก ด้วยรูปภาพและลายเส้นที่เรียบง่าย แต่สดใสทำให้เวลาอ่านรู้สึกเพลิดเพลินไปด้วย นอกจากนี้คำพูดและข้อคิดที่แทรกมากับตัวการ์ตูน ก็โดนใจด้วยคำพูดสั้นๆ แต่คมคาย ดังนั้นเมื่อเราอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ทำให้เราได้ทั้งแง่คิดและรอยยิ้มไปพร้อมๆกันค่ะ เนื้อหาในแต่ละตอนก็จะน่าสนใจ เช่น ไว้ทุกข์ อยากลืมกลับจำ ผิดศีลตลอดเวลา หิวก็กินง่วงก็นอน แต่ตอนที่พี่เมย์ชอบที่สุดก็ต้องตอนนี้เลยค่ะ ตอนถือศีลข้อเดียวค่ะ ธนศักดิ์กับสมหญิงตั้งใจจะไปปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ แต่มีความกังวลว่าจะถือศีลไม่ได้ จึงปรึกษาหลวงพี่แตงโม หลวงพี่จึงแนะนำให้ถือศีลเพียงข้อเดียวก็พอ นั่นก็คือขอให้มีสติค่ะ เพราะถ้าเรามีสติเราก็สามารถที่จะถือศีลได้ทุกข้อ ตรงกันข้าม ถ้าเราขาดสติเราก็พร้อมที่จะผิดศีลได้ทุกข้อเช่นกันค่ะ สำหรับคนที่กำลังประสบความทุกข์ใจก็ต้องตอนนี้เลยค่ะ ตอนชั่วคราว ซึ่งก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าความสุขเป็นสิ่งชั่วคราว ความทุกข์ก็เป็นสิ่งชั่วคราวเหมือนกัน ทั้งสองความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนค่ะ ยิ่งถ้าเราเจอความทุกข์หรือปัญหา เราก็ต้องคอยเตือนตัวเองไว้ว่าอย่าจมกับความรู้สึกนั้นนานเกินไปนะคะ ลองเปลี่ยนอิริยาบถหรือหากิจกรรมที่ทำให้ใจของเราสบาย เพราะธรรมดาธรรมชาติของใจจะรับได้ทีละอารมณ์ เมื่อใจของเราสบายขึ้นแล้วค่อยกลับมาแก้ไขปัญหา วิธีนี้จะทำให้เราเห็นปัญหาได้ดีขึ้น และรับมือกับสิ่งต่างๆได้มากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของพี่เมย์ก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย